พูดชื่อสัตว์ห้ามซ้ำ ยีราฟ
ยีราฟหมู
ยีราฟหมูฮิปโป
ยีราฟหมูฮิปโปอีกัวน่า
ยีราฟหมูฮิปโปอีกัวน่าแกะ
ยีราฟหมูฮิปโปอีกัวน่าแกะสิงโต
ยีราฟหมู อี <laughs> ยีราฟหมูฮิปโปอีกัวน่าแกะสิงโตกวาง
ยีราฟหมูอีกัวน่าแกะสิงโตกวาง
ฮิปโป
ฮิปโป
อ่า
เหลือสองคนเหลือสอง
อ่ะเหลือสองคนมา ฮิปโป
ฮิปโปไก่
ฮิปโปไก่แพะ
ฮิปโปไก่แพะกบ
ฮิปโปไก่แพะกบคางคก
ฮิปโปไก่แพะกบคางคกอึ่งอ่าง
ฮิปโปไก่แพะกบคางคกอึ่งอ่างหมา
ฮิปโปไก่แพะกบคางคกอึ่งอ่างหมาจิ้งจก
ฮิปโปไก่แพะกบคางคกอึ่งอ่างหมา แมวใช่ป่าวะกบลืมกบอ๋อแพ้แพ้แล้วโอ้โห
เฮ้ย
ดูโง่สุดแต่ชนะ เหี้ย
โอเค